<coughs> อ่ะพี่น้อง เหมือนเดิมครับ มาอยู่กับจ่าป้อมจ่าอ้วนเหมือนเดิมพี่น้อง จ่าป้อมเกี่ยวข้าวนาปังเหมือนเดิมนะครับ ฝนก็ตกทุกวันพี่น้องเลย เกี่ยวออกสายครับ บ่ายๆ มาฝนตก วันละ 5 ไร่ 10 ไร่ครับพี่น้อง เดินเรื่อยๆ ครับ ตามสไตล์ครับ ก.เจริญการช่างครับ เครื่องเล็กๆ ครับ สเปค 4 สูบ ตัวเดิน 10 ปั๊ม 21 8 ครับ พี่น้องท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,350,000 เนาะพี่น้อง โซ่ 43 ข้อ โรลเลอร์ล่าง 10 ลูกครับ ปาก 2 เมตร 80 ตู้ 5 ฟุต 2 พี่น้องคนใดสนใจสอบถามได้ครับผม ตามเบอร์โทรนี่นะครับ 0653398350 ครับ สายตรงหาผมนะครับ ช่างโก้ ก็ฝากพี่น้องดูพินิจพิจารณาเอาเนาะครับ คันนี้เคยมีปัญหาจุกจิกอะไรเนาะพี่น้อง ตอนนี้มาอยู่ทางอู่ ผมก็ไม่ได้แก้ไขอะไรดอกพี่น้อง ก็มาเกี่ยวตามปกติครับ อัดจอบี เช็คทั่วไปครับ เติมน้ำ ดูน้ำมันเครื่องพี่น้อง แล้วก็ออกมาเกี่ยวครับ ตั้งแต่เอามายังไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยพี่น้อง แต่มาเกี่ยวพี่น้องแถวบ้านก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟางลงก็ไม่มีครับ ก็ตามสเต็ปรถเนาะพี่น้อง จะให้ว่าไม่มีเลยมันก็มีอยู่ครับ แต่ถามว่าข้าวสะอาดไหม พี่น้องชาวนาแถวนี้ก็ถามว่าบ้านผมเนาะ เรื่องความละเอียดครับ ถ้าคันไหนทำไม่ดีก็คือไม่ได้เกี่ยวครับ ก็ถามว่ารถผ่านไหมครับ ถึงได้เกี่ยวออกเกี่ยวทุกวันก็ พี่น้องชาวนาเขาก็ยอมรับครับ ครับ โดยป้อมครับ มือขับของอู่ ขับรถเกี่ยว ขับแมคโครครับ ตั้งแต่วันเอามาก็เกี่ยวเรื่อยๆ ครับ มีงานก็เกี่ยวเรื่อยๆ รอบแรกจะมีคันใหญ่ของเสี่ยบาสครับ สป. เอามาทิ้งไว้นานคันแล้ว ผมไม่ได้เอาออกมาเกี่ยวครับ จนคันเสี่ยบาสกลับบ้านครับ คันเสี่ยบาสกลับก็ได้เอาคันนี้ อุ้มถ้าข้าวดีๆ เม็ดเต็มๆ ครับ พูนๆ มากอะ 2 ตันพี่น้อง ถ้าเห็นยอดกวาดๆ เกลี่ยๆ หน่อยก็อยู่ประมาณตัน 8 ครับ ความจุของอุ้มเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไกลๆ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผมน่ะอยากถ่ายดูไกลๆกันครับ บางที FC บางคนขอมาว่าถ่ายให้ดูไกลๆหน่อยว่า พี่น้องเอ้ย ดูป่าหญ้าดิครับ ผมไม่กล้าเดิน ผมกลัวงูพี่น้องเอ้ย ดูว่า ผมเป็นคนกับงูนี่ไม่ค่อยถูกกันซะด้วยนะ ก็ถ้าว่าเขาดีก็ดูไหลครับ อาจจะซูมเอานะพี่น้อง ก็ปัญหาที่กระจอกกระแจ๊กครับ ทางเราก็ได้ดูได้เช็คครับ ที่มันเป็นก็คือบางทีน็อตมันหลวมน็อตมันไขครับ ไม่ได้ซ้ำน็อตซ้ำอะไรก็มาทางอู่ก็อัดจระบีเช็คเนาะ เช็คความพร้อมนะเนาะของรถครับ รถมันทำงานทุกวันเนาะ การสั่นสะเทือนน็อตอาจจะมีหลวมมีไขบ้างครับ ท่อปล่อยเขาหมุนเอง ก็ตอนลงนี่ก็ผมก็เห็นมันหมุนครับ บางทีรถเดินมามันสะเทือนพี่น้อง มันดีดครับ แพล็อกมันดีดครับ มันจะหมุนนิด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 นึงครับ เราแค่ซับให้มันไปอยู่ล็อกมัน มันก็จบ มันก็เลิกหมุนครับ แล้วก็ท่อน้ำพุที่มันกระเด็นออกจากอุ้มนะพี่น้อง คือใบเกี่ยวมันยาวครับ ไม่ต้องไปโทษว่ารถใบเกี่ยวรอบมันเร็วรอบมันอะไรครับ มันไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับรอบแล้วพี่น้อง รอบก็คือมันได้เลยครับ เราก็คือเราคำนวณทดมามันก็โอเคแล้วเนาะ ก็คือที่มันนั่นใบเกี่ยวมันสูงกว่าท่อครับ เราก็ได้มาทำการตัดใบเกี่ยวให้ต่ำกว่าท่อพี่น้อง ก็จบปัญหาครับ จบปัญหา ก็ไม่กระเด็นครับ น้ำมันรั่วน้ำมันซึม ผมก็มาไล่ขันสายรัดอีกครับ ที่มันรั่วมันซึม ขันสายรัด ไล่ขันสายรัด บางอันผมก็เพิ่มสายรัดอีกตัวหนึ่งครับ ก่อนออกก็ต้องเช็คทุกเช้าแล้วเนาะว่ารถเป็นไร อัดจระบีเช็ครถเป่ากรองครับพี่น้อง คำว่ารถกับเราใช้งานทุกวัน ผมจะลุยป่าไปให้พี่น้องดูไหมเนาะ เดี๋ยวผมลุยป่าไปดูครับ เผื่อพี่น้องหลายคนที่ขอมาพี่น้องเอ้ย อยากดูไกลๆครับ มันรกจริงเลยพี่น้อง <laughs> จอดรกเลยครับ ดูว่า ผมกับตาขาวสุดเลยนะ เป็นลูกหลกเคยกาไปกามานะ ก็เข้ารอบสองก็ดีเป็นบางแปลงครับพี่น้อง ดูเจ้าป้อมครับ เจ้าป้อมไปเจอป่าผือป่าสโหนเป็นไงครับ ไปได้หรือเปล่า โอ้ ดูทางว่ะพี่น้องเอ้ย มันจะไปยังไงตอน ปึ๊บ เอา บิ่งนี่ก็ถือว่าหนาครับ ปัญหาข้าวพาดปากผมว่ามันอยู่ที่คนขับเดียวคนเกี่ยวครับพี่น้อง การเข้าคันนาครับ มันอยู่ที่เทคนิคเนาะ ป้าป้อมมาขับก็ไม่มีพาดปากครับ ตามสเต็ปป้าป้อมไปเรื่อยๆ พี่น้อง รถเล็กสเปคสี่สูบครับพี่น้อง เราจะไปดันฟวดฟาดฟวดฟาดคือ 26 27 เขามันก็เป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง เรากำลังเครื่องแค่ครึ่งหนึ่งของเขาเนาะ ครับ เขา 27 เรา 117 เกาะโบพี่น้อง มันก็ต้องไปตามทำนองตามอารมณ์มันครับรถ ไปเรื่อยๆ ครับ ก็วันละ 20 เหมือนกันพี่น้อง ถ้ามีงานเกี่ยวเต็มวันครับ 20 30 ก็ได้อยู่ครับ แต่เจ้าป้อมเป็นคนที่ขับรถใจเย็นมากพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับ ตามสเต็ป เจ้าป้อมบอกวิ่งฟึดฟัดก็ไปเรื่อยๆ ก็ได้งานเท่ากันครับ เครื่องน้อยเราก็อาจจะเร่งรอบขึ้นนิดนึงครับ ถามว่าเกี่ยวข้าวปังเร่งซ้ำนี่ ผมว่าเร่งไม่แรงนะพี่น้อง ครับ ก็น้ำมัน 500 วันนั้นเติมน้ำมันมาประมาณ 700 พี่น้อง 700 เกี่ยวประมาณ 8 ไร่ครับ น้ำมันเหลือพี่น้อง เหลือครับ เหลือแต่มาเกี่ยวอีก 4 ไร่ ผมว่ามันประหยัดนะพี่น้อง โคตรประหยัดเลยนะครับ ดูกันเรื่อยๆ ดูกันยาวๆ เนาะ นามันงอกแงกงอกแงกครับ ติดป่าผือ แทงนู่นก็เป็นหางหนองครับ ลำน้ำสนุน ที่พี่น้องชาวบ้านทางบ้านผมเนาะ ใช้น้ำกันครับ ใช้น้ำห้าหกหมู่บ้านครับ หนองใหญ่ครับพี่น้อง แต่บริเวณนี้มันจะได้ทำนาปังแค่รอบเดียว เพราะว่ามันต้องเสี่ยงกับน้ำครับ เกี่ยวออกรอบนี้ก็น้ำมาดมาท่วมก็ไม่ได้ทำครับ ต้องรอน้ำลง เพราะถ้าน้ำลงก็จะลงทีหลังเขาครับ เดี๋ยวทำรอบเดียว แต่ว่าทางนู้นทางหัวถนนฝากทางนู้นกับฝากทางนู้นเขาจะทำได้สองรอบหรือสามรอบครับ แล้วแต่เวลาครับ ดูน้ำดูว่ามันจะมาไวมาช้าแต่ละปีครับ เขาก็ทำกัน แต่ปีที่แล้วเอาไม่ทันหลายครับพี่น้อง บึบเดียวครับ ท่วมหมดเลย เรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย โอ้ สงสัยจะวนเอาป่าผือครับ เพราะว่าเจ้าของนาแกบอกวนเอาป่าผือก่อนครับ ไม่กล้าเอาไปขายครับ จะไปตากไว้ให้ไก่ชนเงี้ยครับ เลี้ยงไก่ชนเป็นร้อยครับพี่น้อง แกไร่มันครับ ที่เรามองเห็นเขียวๆ นี่ครับ แม่นแต่ของแกหมดครับ ประมาณ 100-200 ไร่ครับพี่น้อง กำลังไล่กู้ไล่ถอนครับ ถอนมัน หักแล้วเหลือไร่ละหมื่นครับ ถามแกเมื่อวานนี่ โอ้ มันร้อนพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้เดี๋ยวมีอีก 10 ไร่ครับ มาเจอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องนะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไป 10 ไร่พรุ่งนี้ครับ เราดูว่าจะแปลงใหญ่ๆ ไหมครับ พอมีได้เกี่ยวทุกวันครับ วันที่ 25 ก็มีจองงานมาครับ พรุ่งนี้มี มะรืนก็น่าจะมีครับ มีเรื่อยๆ ครับ วันละ 5 ไร่ 10 ไร่ครับ พอได้เกี่ยว พอได้นั่นครับ การขับรถเนาะ เราต้องปรับตัวหามันครับ ไม่ใช่ให้รถปรับตัวหาเราครับ เราเป็นคนบังคับมัน เราต้องปรับตัวหามันครับ ไม่ใช่มันบังคับเรา จะให้มันมาปรับตัวหาเรา มันเป็นไปไม่ได้ครับ ลมแรงครับ เจ้าป้อมกินขี้เจ้าของครับพี่น้องเอ้ย ใครว่าฟางพุ่งมันดีดูเด้อนี่ครับ ตอนที่อยู่กับ ส.ป. พุ่งไกลกว่านี้ครับ ผมมาเกี่ยววันสองวันก็พุ่งครับ ป้อป้อมรำคาญครับ ให้ผมมาขยับท้องให้ใหม่ครับ ตอนนี้หายพุงแล้วพี่น้อง พุงไม่ไกลเท่าไหร่ครับ แต่ก็พุงอยู่ครับ ป้อป้อมบอกว่ารำคาญชิบหายเลย ฟางพุ่งกูไม่ชอบเลยว่ามันเข้าปากเขาครับ โดนลมน่ะรู้เรื่อง ดูเลยครับ ไปกินขี้เจ้าของอ่ะ เกี่ยวถอย เกี่ยวถอยครับ โอ้ พี่น้องร้อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็ให้ถ่ายดูประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ฝากกดทักทายคุยกันได้ครับผม สวัสดีครับผม